รื่องราวพญานาคสตาร์ทกันมาแบบนี้แล้วไปต่อกันเลยคุณผู้ชมค่ะเมื่อเช้านี้งานบวงสรวงใหญ่ไม่แพ้ของพี่จินเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
นำทีมโดยพี่แตนราตรีค่ะแล้วก็พี่เสนาเพชรบอกเลยว่าข่าวนี้ตัวเลขก็มีนะ
อุ๊ยดีเลย
ตั้งใจดูกันดีๆเขาจัดใหญ่จัดเต็มของจริงคุณผู้ชมค่ะนี่พี่แตนราตรีกับพี่เสนาเพชรนะเป็นหัวเรือใหญ่ของงานบวงสรวงครั้งนี้ให้คุณผู้ชมฟังชื่อเรื่องดีๆแล้วกันเรื่องนี้ชื่อว่านาคาเดอะซาลอน
ค่ะ
โอ้โฮดูไฮโซ
เกี่ยวอะไรกับพญานาคแต่มันดูมีความไฮโซอย่างขวัญบอก
เออมีภาษาอังกฤษด้วยอะลี่
ค่ะ
ถูกต้องเมื่อเช้านี้ค่ะพระนางของเรื่องเขาพร้อมหน้ากันมาเลยทั้งน้องวอวรรณรัตน์แล้วก็น้องจริงๆน้องจริงๆเนี่ยเป็นนางแบบนะ
ซาลอน
อืม
สวยเชียร่วมรำบวงสรวง
อุ้ยนี่ไง
อ๋อนี่ๆๆๆๆ
ถวายองค์ปู่หน้าประรำพิธีค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปังปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปปกติเราไม่เคยเห็นแบบว่าลุคนางแบบมาร่ายรำแบบนี้นี่ก็แปลกตาไปอีกแบบนึงถูก
อันนี้ซุปเปอร์โมเดลนะ
ค่ะ
ต้องคุณผู้ชมเสร็จสับขยับเข้ามาตั้งใจฟังกันให้ดีๆอย่างที่บอกไปว่าเรามีตัวเลขมาฝากรวมถึงเราสามคนเคลียร์หูกันดีๆนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
พระนางของเรื่องเขาบอกว่าเป็นตัวแทนมาล้วงไข่พญานาค
อืม
ไข่ในไหให้โชคคุณผู้ชมเลขที่ล้วงได้มันมีเลขเบิ้ลพี่แจ๊ค
เอาล่ะ
556 งี้นี่อ่ะดูหน่อย
เออ
556 56
จ้า
ก่อนล้วงพระเอกล้วงมาหนึ่งลูกลูก
บอกแล้วว่าเลขเบิ้ลคูณ556มาเลยนะนอกเหนือจากเรื่องตัวเลขแล้วนั้นความมูของกองนี้เขายังไม่หมดไหนๆเรื่องราวก็มาทางพญานาคแล้วงานเมื่อเช้านี้มีการตั้งโต๊ะให้หมอมาทำนายดวงชะตานี่เปิดวอหมอดูกันเลยคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ เออ
จริงจัง
ค่ะ
บอกก่อนเลยนะว่าทุกคนที่ร่วมงานเล่นซีรีส์เรื่องนี้ล้วนแล้วแต่เชื่อเรื่องพญานาคแบบ 100% ไม่เชื่อไปลองฟังดูค่ะ
ค่ะ
เชื่อค่ะเชื่อ100%เลยค่ะเรื่องอย่างนี้เพราะว่า
วันนี้องค์ลงตอนล้วงไหมคะ
อ๋อมีนิดหน่อยค่ะแต่ไม่รู้องค์ไหนนะคะ งวดนี้ก็เอาไปตีกันเองนะคะ
55
6 5 5 5 5 5
นะ
ก็ต้องรอติดตามนะคุณผู้ชมนะซีรีส์เรื่องนาคาเดอะซาลอน
55 เลยแบบนี้ ค่ะ
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะชื่อเรื่องก็น่าสนใจและตัวเลขก็น่าสนใจเข้าไปใหญ่อีก
อืมนะ ค่ะ